เมื่อเจ้าลิงลมได้พบเจอบ้านหลังใหม่ ซึ่งกว้างและใหญ่กว่าเดิมเป็นหลายเท่านัก มันเริ่มปีนป่ายด้วยความดีใจ และมองลงมาด้วยสายตาเป็นการขอบคุณ ลิงลมเป็นสัตว์ตระกูลลิงชนิดเดียวของโลกที่มีพิษในตัว พบได้ในป่าของภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รูปร่างเล็ก ขนนุ่มสั้น หนาเป็นปุยนุ่น มักโดนใส่ร้ายโดยความเชื่ออยู่เสมอเวลาเข้าบ้านคน ปกติเป็นสัตว์รักสงบ อ่อนโยน ไม่ได้กัดอะไรง่ายๆ นอกจากหิว และถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นภัยที่จะมาถึงตัวเอง